โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวอิรูน่าไทยแลนด์ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาสอน อัพดาบนะครับ ดาบวินเลกาซีนะครับ หรือว่า ไม้ขนไก่ก็ได้นะครับ เพราะมันเหมือนดีนะครับ ดาบตัวนี้นั่นเองครับวินเลกาซีนะครับ ก็อัพได้นะ สถานที่อัพก็อยู่ที่เมือง ปราสาทมิโอเลธานะครับ ก็อยู่ที่เมืองที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็ไปที่ ช่างตีเหล็กกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ อัพ ตรงนี้นะ กดร้านตีเหล็ก ผลิตอาวุธ แล้วก็หาคำว่าดาบนะครับวินเลกาซีนะครับ2นะครับ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับ ก็ วินเลกาซี1ชิ้น ฐานดาบแห่งแสง1ชิ้น เขี้ยวยาว30ชิ้น เศษหินอ่อน30ชิ้นนะครับ โอเค ผมก็ได้หามาครบหมดแล้วนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกท่าน ไปดูนะว่าเขี้ยวยาว ฐานดาบแห่งแสง เศษหินอ่อนเนี่ย มัน drop จากตัวไหนนะครับ มันหาจากตัวไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ตัดไปเจอกันที่ชิ้นแรกกันเลยป่ะ โอเคครับ ก็เจ้าลีโอพาวตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ drop เป็น เศษหินอ่อนนะครับ ทั้งหมด30ชิ้นนะครับ นะ ตัวนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปเจอกันชิ้นต่อไปกันเลยป่ะ โอเคครับ ก็เจ้าซีวอตนะครับ ก็ drop เป็นเขี้ยวยาวนะครับ ก็ทั้งหมดใช้30อันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ตัดกันไปเจอชิ้นต่อไปกันเลยป่ะ โอเค ก็เจ้าบอสโคดันนะครับ ก็ที่ยืนอยู่ข้างๆผมเนี่ยครับ ก็จะ drop เป็นขยะ ไม่ใช่ขยะดิ drop เป็นฐานดาบแห่งแสงนะครับ ก็ใช้จำนวน1อันนะครับ ฐานดาบแห่งแสง1อันนะครับ โอเค ในเมื่อเราหากันครบแล้ว แล้วก็ไปอัพดาบกันเลยป่ะ โอเคครับ แล้วก็จะมาอัพดาบกันเลยนะครับ กดผิด โอเค ดาบ วิลเลกาซี อัพไป ก๊อกก๊อกก๊อกนะครับ โอเคนะครับ option ด้านซ้ายมือที่ผมจิ้มเนี่ย อันนี้คือ ยังไม่ได้อัพนะครับ option ด้าน ขวามือเนี่ย อันนี้คืออัพแล้วนะครับ โอเค ผมจะอ่าน option ที่อัพแล้วให้ฟังนะครับ ATK บวก 18% HP MP สูงสุดบวก 15% อาวุธ เจาะเข้าบวก 18% ฟื้นฟูด้วยไอเทมบวก 15% หลบหลีกบวก 20% ความแม่นบวก 15% ATK เพิ่มขึ้นเล็กน้อยตาม AGI นะครับ บอกเลยนะครับว่า จอมดาบควรมีติดเอาไว้มากๆเลยนะครับ ถามว่าอัศวินใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ โอเคก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ